พลพรรคนักปรุง plus
เราจะมาเริ่มจากการต้มเส้นก่อนนะครับ ใช้เป็นเส้นแอคเนซี่สปาเกตตินี่เบอร์2นะครับจำง่ายๆคือเบอร์ 2 ตัวนี้จะเล็กกว่าสปาเกตตี้นะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าตัว Angel Hair ครับ เส้นของแอคเนซี่เนี่ยเขาจะใช้แป้งสาลีดูรัมชั้นดีนะครับ ผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัยนะครับ ใช้อุณหภูมิในการอบเนี่ยต่ำๆนะครับ เป็นระยะเวลานานนะครับ ก็เลยทำให้มีเส้นที่มีสีเหลืองสวยนะครับ แล้วก็ไม่เปราะแตกหักง่ายครับ ก่อนจะต้มเส้นนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ในน้ำที่เดือดๆจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวเส้นสปาเกตตินี่หรือว่าเบอร์2ของเรานะครับ ใส่ตามลงไปได้เลย ระยะเวลาในการต้มนะครับ ปกติแล้วของแอ n เนซี่นะครับเขาจะมีบอกระยะเวลาไว้หมดเลยนะครับ ว่าถ้า al dente 4 นาที ถ้าเอาแบบธรรมดา 6 นาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยระยะเวลาก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ขนาดของเส้นนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมต้มที่ 4 นาทีครับผม ในระหว่างที่เรารอเส้นเราสุกดีนะครับ ผมก็จะมาตำพริกตำกระเทียมแล้วก็ถั่วตัดก่อนเลยนะครับ นี่ก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยถั่วตัดครับ พริกจินดา จากนั้นผมจะเริ่มปรุงรสชาตินะครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้าต้มสุกครับ น้ำมะนาว นี่ตัวเปลือกมะนาวนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปด้วยนะครับ อันนี้เรากรองเอาเม็ดออก อันนี้ผมก็จะมาใส่ผักลงไปนะครับ ก็จะมีถั่วฝักยาวครับ หั่นเป็นท่อนๆไว้ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ มะเขือซีดา นี้เราจะ ผ่าก่อนนะครับ ถ้าลูกใหญ่ก็ผ่า4ก็ได้นะครับ ผมก็จะตำนะครับ บุบๆให้ตัว มะเขือนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนั้นช้ำๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ชิมรสชาตินะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเข้มเกินไปนะครับ เราก็เจือจางได้ด้วยน้ำเปล่านะครับตอนนี้นะครับเราก็ครบเวลา 4 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นไปล้างน้ำเปล่านะครับ ตอนนี้เส้นเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ หายร้อนแล้ว กลับมาที่ตัว ครกของเราบ้างนะครับ ผมจะเอากุ้งสดนะครับ ใส่ลงไป เมนูนี้เราใช้เป็นกุ้งดิบๆนะครับ เพราะฉะนั้น ควรจะหาซื้อกุ้งที่ มีคุณภาพดีหน่อยนะครับ จากนั้นตอนนี้เราจะไม่ตำนะครับ เราใช้การคลุกนะครับ คลุกเคล้า จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวเส้นพาสต้านะครับ ที่ต้มแล้วก็ล้างน้ำจนเย็นแล้วนะครับ ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วต่อไปเราก็ไปจัดจานกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เสิร์ฟคู่กับผักสดต่างๆนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือชะอมนั่นเองครับ นี่ผมก็จะวางไปด้วยเลย นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ การที่เราใช้เส้นพาสต้าในเมนูนี้นะครับก็จะทำให้เราได้ texture ใหม่ๆแต่รับรองว่าความแซ่บไม่น้อยลงเลยครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ